ผ่านใช้ ก็ขายได้ เหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท กันเลยทีเดียว ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบ หายาก ซื้อและขายเหรียญกระสาบหายาก สวัสดีครับผมปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ ซื้อจริง เอฟ ซี ฮะสำหรับเหรียญทองแดง ซี่ ตาจอปรช่อชัยพฤกษ์ เหรียญทองแดงสมัยรัชกาลที่ห้านะฮะเหรียญทองแดงซีก เอฟ ซี ฮะ ปกติธรรมดาก็เหรียญที่ ผลิตออกมาใช้จ่ายหมุนเวียนนะฮะในราวปีจศ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปดหรือราวปีพศสอง สองพันสี่ร้อยสิบเก้านะฮะ หายาก เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าหายากระดับหนึ่งเลยทีเดียวเนาะสำหรับเหรียญทองแดงซีกตาจอปลอนะฮะ ด้านหน้าเป็นตาจอปลอนะฮะกรุงสยาม รัชกาลที่ห้า ด้านหลัง เขียนคำว่าซีกสองอันเฟืองจศหนึ่งสองสามแปด ใครที่มี เอฟ ซี ฮะสำหรับเหรียญทองแดงซีก ตาจอปรช่อชัยพฤกษ์จศหนึ่งสองสามแปด เพียงเท่านี้ เอฟ ซี ฮะดูด้านหน้าด้านหลังแบบนี้ไม่ต้องมีพิเศษอะไรมากไปกว่านี้นะฮะ แล้วก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะฮะ สำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานแบบนี้ เอฟ ซี ฮะนะใครที่มีฮะ นะถ้าหากว่าสวยสุดจริงๆเนี่ยปะปารับซื้อให้ราคาสูงถึงเหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทกันเลยทีเดียว แต่สำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วค่อนข้างจะชำรุดนะฮะเราก็รับซื้อกันตามสภาพนะฮะรับซื้อกันตามสภาพ สำหรับใครที่มีเหรียญ ทองแดง ซีกตาจอปรช่อชัยพฤกษ์แบบนี้สามารถติดต่อช่องของปะปามาได้รับรองว่าช่องของปะปานั้นรับซื้อจริงนะฮะ นะ สูงสุดเหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทกันเลยทีเดียว ใครที่มี เอฟ ซี ฮะก็สามารถที่ติดต่อช่องของปะปามาได้เลยนะฮะนะติดส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาได้นะฮะเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง หรือใช้เบอร์โทรติดต่อสอบถามฮะใช้เบอร์เดียวกันเลยฮะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง ยินดีรับซื้อเหรียญของท่านคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ฮะฝากกดติดตามกด